The fucking house down.
สวัสดีครับ พบกับ gamer เท้าปุยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมครับ แต่เรามาการทดลองที่มันง่ายหรือมันยาก มาดูกันครับ อุปกรณ์ก็จะมีขวดนะครับ ขวดอะไรก็ได้เนี่ยขวดอะไรก็ได้เนี่ย แล้วก็ไข่นะครับ เราจะทำให้ไข่ลงไปอยู่ในขวดอะ ทำไงอะ อันดับแรกนะครับ อืม เพื่อนๆคงคิดว่ามันทำไม่ได้หรอก เราวางขวดครับ เห็นเนี่ย เห็นถ่านไหมครับเนี่ย นะครับ ถ่านเนี่ยแหละครับ มีเชื้อเพลิงอยู่ แล้วก็หักตรงดำๆนะครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วครับ เราวางไข่นะครับ รอประมาณสามสิบวิครับ แป๊บนึงแป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับ ไข่ยังอยู่บนขวดนะครับ ถ้าสังเกต อุ้ย เกือบตก เกือบตก ถ้าสังเกตนะครับ ไข่มันจะเหมือนค่อยๆถูกดูดลงไปนะครับ สังเกตดีๆ นี่ สังเกตนะครับ ไข่มันจะค่อยๆถูกดูดขึ้นไป โอเค ครบแล้ว เป็นไงล่ะครับ ไข่ลงไปในขวดแล้วครับนี่ เห็นมึกเมือกไหมครับเนี่ย มึกเมือก ลงไปในขวดแล้วครับ เป็นไงล่ะ นี่ก็ จบการทดลอง เท่านี้นะครับ และพบกับ gamer เท้าปุยในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จบแล้ว